มากันค่ะ สวัสดีค่ะ channel อาจารย์หนูยิ้มพันล้านมิราเคิลนะคะ นักพยากรณ์สายเฮฮา นักพยากรณ์สายคิดบวก นักพยากรณ์จิตสัมผัสหน้าไพ่การ์ตูนนะคะ มากันด้วยเสียงแหบๆเนาะ แต่ก็มาตามคำสัญญานะคะ วันนี้เรายังคงอยู่ใน topic เนาะ Random หน้าไพ่บวก 18 topic อะไรวันนี้ เขา อยากบวก 18 กับคุณ บริเวณไหนของบ้าน หรือบริเวณไหนของที่อยู่อาศัยของคุณนะคะ ลองมาดูกันคลิปนี้เหมาะกับใครบ้าง คลิปนี้เหมาะกับคู่รักนะคะ ที่เป็นเตาถ่านเนาะ จุดแล้วไม่ติดสะกิดแล้วหงุดหงิด นะคะ หรือ คู่ที่ต้องการเขาเรียกว่าเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ แบบว่าคุณอยากจะพยายามเขาเรียกว่าทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ย ดีขึ้นนะคะ มาเริ่มกันเลยนะ สถานการณ์สดนะ อาจารย์ยิ้มก็ไม่ได้อ่านไพ่แนวนี้บ่อยนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะใช้เขาเรียกว่าจิตสัมผัสนะคะ ล้วงพลังงานให้นะว่าเขาเนี่ยอยากบวก 18 กับคุณเนี่ย บริเวณไหนของบ้านนะ มาเริ่มนะ The Wheel of Fortune นะ 4 เหรียญ อาจารย์หญิงมองว่าน่าจะเป็นบริเวณที่คุณเคย บวก 18 กันแล้วนะ เดี๋ยวมาดูเพิ่มนะKing Cups โอ้โห นี่ถ้ามีแส้เคียนด้วยก็คงเนาะ มีแส้เคียนกันเลยปะเนี่ย โอ้ยคุณต้องเอาใจกันเป็นพิเศษนะ ช่วงนี้เขาเครียดนะคะ ขึ้น10ดาบเลยนะ คุณต้องพาเขารีแลกซ์นิดนึงนะ ถ้าทางแค่แล้วคุณที่คนโทษนะคะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ย เขาน่าจะเครียดงานนะ ลองมาดูกันนะ ว่ามันมีพลังงานบริเวณไหน นะคะ ของบ้านได้บ้าง โอ้ บริเวณไหน มาขออีกใบหนึ่ง โอ้ ตัวอาจารย์หนูยิ้มมองว่า เป็นส่วนข้างหน้า นะคะ ของ แค่นะ บริเวณบ้านไหม คุณอาจจะเขาเรียกว่ามีอะไรนะ ห้องรับแขกเหรอ ที่มันอยู่แค่นะตรงส่วนแค่นะของหน้าบ้านน่ะ ที่แบบคนแค่นั้นนะไปมาหาสู่ คุณเนาะเขาเคยบริเวณนั้นมันเป็นแบบบริเวณที่ คนที่เขาอยู่กันสั้นๆน่ะเวลาที่เขามาหาคุณอย่างเงี้ย ก็จะมาหาคุณแบบ สั้นๆเนาะ ไม่ได้มาอยู่แค่ประจำถาวรเนาะแล้วบริเวณส่วนนั้นน่ะอาจารย์ยิ้มว่ามันน่าจะอยู่โซนข้างหน้านะคุณเห็นป่ะผู้หญิงยืนหน้าเรือนะ ร่องเรืออยู่ข้างหน้าเนาะแล้วก็มันจะติดแค่เรียกว่าทุ่งหญ้าสีเขียวๆนะก็อาจจะเป็นบริเวณใกล้ๆกับสนาม หญ้าหน้าบ้านนะคะอาจารย์ยิ้ม imagination ว่ามันน่าจะเป็นเขาเรียกว่าห้องรับแขกหรือว่าห้องที่ตัวคุณเองเนี่ยเคยที่เรียกว่านั่งเล่นนอนเล่นแล้วก็ดูทีวีแล้วก็สไลด์โทรศัพท์กับเขานะคะซึ่งบริเวณนั้นน่ะจริงๆแล้วตัวกับเขาจริงๆแล้วตัวคุณกับเขาอ่ะเคยอาเซเดเฮกันแล้วนะเพียงแต่ว่าณเวลาเนี้ย ตัว คู่ของคุณน่ะเขาค่อนข้างยุ่งงานเนาะ เครียดงานคุณเห็นป่ะ หน้าไพ่ อะไรนะทั้ง The Hermit เนาะ ทั้ง5ดาบนะคุณ เนี่ย5ดาบนะ10ดาบนะ ไม่มีเวลาให้กันเครียดงานบ้างงานอะไรก็แล้วแต่เนาะเนี่ยคุณเห็นป่ะปั่นเงินอยู่เนาะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย5คาถา5ไม้เท้าเนี่ย ดังนั้นนะตัวอาจารย์ยิ้มมองว่าคุณสามารถแค่เรียกว่า ปรุงแต่งจริตเนาะของคุณได้เลยเนาะที่แบบจะชักชวนเขา เหมือนว่า ให้ รำลึกถึงนะคะครั้งเก่าก่อนนะคะบริเวณหน้าบ้านตรงห้องนั่งเล่น เนาะ อาจารย์ยิ้มแนะนำนะคะ เพื่อที่จะแค่เรียกว่ากระชับความสัมพันธ์ของคุณให้ดีขึ้นนะคะ ใครนะคะที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วคิดว่าเอ้ยมันเป็นคลิปที่น่ารักแล้วเราอยากจะไปปรับใช้ กับคนรักของเรานะคะเพื่อที่จะกระชับความสัมพันธ์ ให้แนบแน่นเพิ่มมากขึ้นนั้นเรา คอมเมนต์อาจารย์หนูยิ้มว่าน้อมรับคำทำนายนะคะ พลังงานบวก18โอเคต้องเน้นให้หน่อยนะบวก18นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ